มาดูเรื่องของป๋านวยเจ้าของบ่อนใหญ่ย่านดอนเมืองนะคะ อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับบ่อนพนันค่ะ และได้มีการย้ายออกจากบ่อนไปตั้งแต่ถูกตำรวจจับเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่วันนี้เองตำรวจมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองคดีค่ะ นี่ก็เป็นภาพในขณะที่พลตำรวจตรีพัลลภ แหลมล่านะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองและตำรวจสนดอนเมือง พาตัวนายอำนวยหรือว่าป๋านวยเจ้าของบ่อนใหญ่ย่านดอนเมือง มาซักถามในห้องสอบสวนนาน สิบห้า นาทีค่ะ เบื้องต้นเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับบ่อนพนันซอยสงประภาหนึ่งและตนเองก็มีการย้ายออกไปตั้งแต่ถูกจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งหลังจากการซักถามพนักงานสอบสวนสนดอนเมืองมีการแจ้งข้อหาเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันเพิ่มอีกสองคดี คือคดีค้างเก่าหนึ่งคดี และคดีที่มาจากการขยายผลจับกุมนักพนันอีกหนึ่งคดี ซึ่งป๋านวยเองก็ยังคงให้การปฏิเสธเหมือนเดิมค่ะ ทั้งนี้ในระหว่างที่ติดตามข่าวอยู่นะคะ ทีมข่าวก็สังเกตเห็นชายรูปร่างผอม สวมเสื้อคลุมสีดำกางเกงสีดำเดินไปมาอยู่ในสถานีตำรวจ แล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกับญาติของป๋านวยด้วย ก่อนที่จะมีการออกไปทางประตูหลัง ซึ่งก็มาทราบภายหลังว่าคือดาบตำรวจที่พบเครื่องแบบตำรวจในป้อมรักษาการของบ่อนพนันซอยสงประภาหนึ่งค่ะสำหรับป๋านวยเองจะมีการถูกตำรวจนำตัวขออำนาจศาลฝากขังศาลแขวงดอนเมืองในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ